วว. ยกระดับมาตรฐานท่องเที่ยวไทยสู่มาตรฐานโลก มอบใบรับรอง 13 หน่วยงานรัฐ ดร.ชุติมา เอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว. นายบุญเสริม ขันแก้ว ผู้อำนวยการกองพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยว นายคมกฤษ เศรษฐบุปผา ผู้อำนวยการส่วนจัดการท่องเที่ยวและนันทนาการ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นางพรเพ็ญ วรวิราวัลย์ ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ร่วมแถลงข่าว วว. ยกระดับมาตรฐานท่องเที่ยวไทยสู่มาตรฐานโลก มอบใบรับรอง 13 หน่วยงานรัฐ ในการนี้ ผู้ว่าการ วว. มอบใบรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย ให้แก่ผู้แทนจาก 13 หน่วยงานภาครัฐ รวม 16 แหล่งท่องเที่ยว ที่ผ่านการตรวจประเมินจากสำนักรับรองระบบคุณภาพ วว. ตามเกณฑ์มาตรฐานท่องเที่ยวไทย ของกรมการท่องเที่ยวอีกด้วย
ค่ะในตอนนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ได้รับความเชื่อมั่นสูงนะคะในเรื่องของการป้องกันเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยนั้นเนี่ยผนวกกับตัวมาตรฐานที่เราสามารถที่จะบอกได้ว่ามีการบริหารจัดการที่ดี มีการทำ social distancing มีการจัดระบบนะคะควบคุมปริมาณคนเข้าคนออกเนี่ยค่ะคิดว่าในมาตรฐานของที่เราปฏิบัติอยู่ปัจจุบันนี้ผนวกกับความเข้มแข็งของประเทศในการที่ กำกับดูแลเรื่องเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยต่างชาติมั่นใจแน่นอนค่ะในประเทศไทยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการให้การรับรองมาตรฐานตัวนี้มันเป็นมาตรฐาน ISO ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งหน่วยรับรองที่จะได้รับการรับรองให้การรับรองเนี่ยก็เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้นเครื่องหมายของ ISO เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วนะคะของทางสากล ก็คิดว่าการได้รับการรับรองไปแต่ละที่เนี่ยมันจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้คนรู้จักประเทศไทยมากขึ้น รู้จักว่าประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการการท่องเที่ยวที่ดีในระดับสากลเลยค่ะ
สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์หรือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเดิมของเราปีนี้ที่เราได้รับรางวัลคือเป็นมาตรฐานในเรื่องของปางช้าง การที่เราจะเข้าไปท่องเที่ยวโดยที่มีช้างเป็นสัตว์เชิงสัญลักษณ์เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้น ในส่วนของอปเนี่ยเราสามารถเป็นต้นแบบนะคะให้กับปางช้างอื่นๆนะคะที่มีลักษณะการให้บริการทางด้านการท่องเที่ยวในรูปแบบเดียวกันค่ะให้มีการพัฒนาคุณภาพในเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อที่จะได้รับมาตรฐานเช่นเดียวกับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ขอบคุณค่ะ